โอเคครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นชุดโกลรอยัลใหม่นะจริงๆก็ไม่ใหม่หรอกเพราะว่าเหลืออีกแค่ยี่สิบวันเองนะไม่ถึงเดือนแล้วนะ <laughs> ซึ่งผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะเว้ยเพราะว่า ผมยังไม่เคยสุ่มชุดชุดนี้เลยนะแล้วก็ดูดิบัตรผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบนะแล้วก็เลขนำโชคอีกสี่สิบนี่สองแสนคือแบบยังไงก็ได้แล้วอะครับแบบอยากเสียบัตรหมดนี่เลยอะนะพูดแต่ด้านหลังสวยนะคนดูดิเห็นปะ ด้านหลังนี่แบบเหมือนแบบเป็นวงเวทเป็นอะไรแบบนี้นะวงแหวนเวทอะไรประมาณนี้นะ <laughs> คือแบบจินตนาการล้ำลึกนะ โอเคแล้วก็สุ่มเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไป วนดูวนอะไรมันเยอะนะโอเค ไปเลยสิบกล่องแรก ปึ๊บโหยไม่มาว่ะ รัวๆนะทุกคนรัวๆเลยนะเราแบบไม่ไม่สนใจอะไรนะโอเค ไป โหยไม่มายังไม่มายังไม่มายังไม่มา โหยไม่มาเลยว่ะทุกคน เฮ้ยนาย โอเค โอ้โห กว่าจะได้นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเปิดแล้วนะทุกคน เปิดแล้วก็สวมใส่แล้วก็แบบไปเล่นกันเลยนะ โอ้โหก็เสียไปประมาณหนึ่งร้อยใบปะ เสียเยอะอยู่นะเนี่ยหนึ่งร้อยใบโอ้แต่ถ้ารวมกับอันนี้ก็คือประมาณเก้าสิบใบ กว่าๆนะเก้าสิบกว่าใบผมก็คิดเลขไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะโอเคไปเจอกันในเกมเลยนะ ตอนนี้เหมือนจะมีคนยืนแช่ที่ airdrop ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ส่วนตัวผมก็ขอเรียกว่ายืนแช่แล้วกันนะโอเค ตอนนี้ของเราก็ไม่ค่อยฟูเท่าเท่าไหร่นะเราก็ไปเก็บของจากคนนี้กัน เฮ้ยเขาตั้ง ice wall ปิดด้วยเหรอวะด้านหน้าใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยด้านหน้านี่เลยนี่หว่าโอเค มาดิ เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา โอเค เขาชุบตัวเองครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปพันยาแล้วก็เก็บของเก็บอะไรกันนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยของน่าจะฟูมากๆเลยแหละนะ เหมือนผมจะเห็นคนด้วยนะ มาดิ เฮ้ย มามาโอเค ไปกันไปเลยนะ เอ็ม โฟร์ สาม นี่ก็แบบ แรงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนคือถ้าผมไม่เปิดใจเล่นนี่คือผมก็ไม่รู้เลยนะว่ามันแรงขนาดนี้นะ โอเคแหละอาจจะไม่ได้สู้สกาสามได้หรืออาจจะแบบด้อยกว่า เอ เค แต่ผมก็มองว่าแบบมันก็เล่นได้นะเออถ้าเล่นดีๆอ่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงปืนเลยว่ะเออนั่นไงผมว่าละด้านบนนะ นั่นไงรอก่อนนะเพื่อน มา โอเคมาดิ มาดิ มาดิดูความรัวมาดิโอ้โห คนนี้เลือดเยอะอยู่นะทุกคนคือแบบดอกละยี่สิบหลายดอกอยู่นะ เออตอนแรกก็คิดว่าจะยิงไม่ตายแล้วนะโอ้โหแต่ก็ยิงตายจนได้นะทุกคนแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปดักเขาเลยดีกว่าทุกคน แบบเราก็จะได้แบบได้คิวฟรีๆโดยที่แบบไม่ต้องเสียแรงอะไรเยอะครับ วงบีบแล้วนะนายยังไม่มาอีกเหรอ วงบีบแล้วนะเพื่อนเอ้ยยังไงเขายังยิงอยู่เลยอ่ะ วงบีบแล้วเด้อ วงแรงนาแพทนี้เนี่ยทีละยี่สิบเลยนะบางทีอ่ะเออ มาแล้วทุกคนจะ เอ็ม โฟร์ ผมนะ มาดิ โอ้โห คือแบบการคำนวณของผมนี่มันเป๊ะจริงๆนะ แหมมาจากถูกที่ถูกเวลานะโอ้โหก็อย่างว่าครับ content creator อันดับหนึ่งในประเทศอะครับแต่ละคอนเทนต์แต่ละทีนี่คนดูไม่ไม่ถึงร้อยตลอดเลยนะดูทรงเนี่ย <laughs> ตอกย้ำตัวเองไปหนึ่งทีนะ ก็เหมือนจะมีคนบ้านตรงนั่นหน้าผมเนี่ย ใช่ครับทุกคน ฝั่งนู้นก็มีว่ะ มาดิอุ้ยฝั่งนี้ยิงก่อน เห็นเพื่อน มาอุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหมีคนขึ้นไปชาร์จคนเลยว่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เหลืออีกสี่คนนะแล้วผมก็คิวได้สี่คน เลขแบบต่อกันอีกแล้วนะโอ้โห อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะทุกคนขนาดนี้ก็ต้องที่หนึ่งแล้วไหมเพื่อน เออสามคนแล้วครับทุกคน โอเคเราต้องรีบขึ้นไปนะถ้าเรารีบขึ้นไปเป็นมือที่สามได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ทันไหมเพื่อน โอ้โหไม่ทันว่ะ ตรงไหนด้านล่างครับทุกคน น่าจะไอวอลเหลืองนะ ลองขว้างระเบิดเจาะไอวอลไปนะทุกคน อุ๊ยอะไรวะน่ะ <laughs> โอเค สวย โผล่ไหม เหลือขึ้นบนวะนั่นไงเจอละ มาดิสกาสามวัดกับ เอ็ม โฟร์ สามนะมาดูกันว่าอันไหนมันจะเฉียบคมกว่ากันนะอันไหนมันจะครองบัลลังก์นะมาดิกูจะหมาเห่าอะไรวะน่ะ มาดิ เต็มหัว เต็มหัว โอ้ทุกคน ชนะได้ไงวะเนี่ยโอ้โหคือแบบชนะสกาสามอะครับคือแบบมันไม่อยู่ที่ปืนนะมันอยู่ที่คนเล่นนะคนเล่นมันโหดอะไรประมาณนี้ครับอืม <laughs> โม้อีกแล้วเออผมว่าผมจะไม่โม้นะทุกคนต่อจากนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกโม้แล้วแบบรู้สึกแปลกๆไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับผมทุกคนเอออย่าลืมนะทุกคนพรุ่งนี้มีรับซีซั่นสูงฟรีนะทุกคนก็อย่าลืมล็อกอินเข้าเกมมารับกันด้วยนะทุกคนฟรีนะบอกก่อนแล้วก็มีชุดฟรีอีกมั้งซึ่งชุดนั้นก็เท่มากๆเลยนะทุกคนไว้ผมจะรีวิวให้วันที่ยี่สิบห้านะโอเคก็แค่นี้แหละนะเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตาม ไอ จี กับ TikTok ผมด้วยนะแค่นี้แหละ